สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องยายต้อย สตอรี่นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวเมนูเด็ดกับข้าวเย็นของเราเย็นนี้นะคะ เราเอามองไปดักปลาซิวมา ได้อยู่มาประมาณมาประมาณสี่ขีดเกือบครึ่งกิโลเป็นอาหารเลิศรสแบบบ้านๆนะคะ เราจะออกไปดักประมาณ เดือนหนึ่งเราจะไปดักประมาณสามครั้งนะคะ เพราะว่าเราจะทิ้งช่วงเวลาให้ปลามันตัวโต เพราะว่าถ้าเราทำบ่อย ปลามันก็ไม่โตทันกินนะคะเมนูยั่วๆเย็นนี้ ตัวอวบๆใหญ่ๆ อ้วนๆ ตัวใหญ่เท่ากันนิ้วหนึ่ง เดี๋ยวเราจะทำการวัดให้ดู นี่ค่ะ เท่ากันหนึ่งนิ้วเป็นอาหารเลิศหรูสำหรับชนบทเรานะคะเนี่ย คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับยายต้อย สตอรี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ